เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้าน กันอีกแล้วนะครับก็คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้อาคารตัวอาคารมาแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำหลังคาแล้วก็จะมาใส่ประตูใส่กระจกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคและก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เราควรจะวางบล็อกสีน้ำเงินไปด้วยนะครับนะมันดูแปลกๆนะครับผมมันดูไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับนะ โอเคทีนี้เราก็มาเริ่มทำหลังคานะครับนะเราก็เอาบล็อกคอร์สนี่แหละนะครับวางปิดด้านบนไปเลยจึ๊บอันนี้วางเกินออกมาบล็อกหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เราก็วางปิดด้านบนไปเลยนะครับนะนี่นะครับพอเราปิดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะเราก็เอามาวางรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะโอ้โหน่าก็เป็น step เดิมๆของเราอีกแล้วนะครับไอการวางรอบๆเนี่ยนะครับผมต่อมานะครับเราก็เอามาวางด้านบนตรงนี้อีกนะครับนะหลังคาเราก็จะทำเป็นหลังคาจั่วขึ้นไปนะครับนะ อันนี้เราก็วาง แบบนี้นะครับผมนะ วางให้มันถอยหลังให้มันเล็กกว่าอันแรกนะครับผมนะ ให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคแม่อธิบายมาถูกเหมือนกันนะครับ จึ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็วางขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ วางขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่ใช่ชั้นหนึ่งหรอกนะครับผม เราวางขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะสุดนะครับนะ ทีนี้เราก็ปิดไปเลยนะครับผมนะ ปิดด้านบนแบบนี้ไปเลยนะครับโอเค ปิดไปเลยนะจ๊ะ จึ๊บจึ๊บต่อมานะครับเราก็เอาบันไดบล็อกคอร์สนะครับนะมาวางไปอีกชั้นหนึ่งวางทับไปนะครับผม โอเค ก็วางไปเลยนะครับนี่นะครับผมก็ได้วางบันไดบล็อกคอร์สเสร็จแล้วนะครับนะโอ้โหก็ต้องขอตัดไปนะครับนะคือถ้าทำให้ดูทั้งหมดเนี่ยรับรองเลยครับว่ายาวเป็นหางว่าวแน่นอนนะครับทีนี้เราก็มาใส่ประตูเข้าไปนะครับนะ ใส่ประตูเข้าไปให้ครบทุกบานก่อนนะครับ พอใส่ประตูเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่กระจกนะครับทีนี้ ก็เอากระจกบล็อกแบบใสนี่แหละนะครับนะใส่เข้าไปนะครับ ทุกช่องเลยนะครับผม ดูสิด้านหลังอีกเยอะนะครับผมก็ได้ใส่กระจกเข้าไปทุกช่องทุกบานแล้วนะครับนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นว่าตัวอาคารก็ได้เสร็จเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับนะ นะครับทีนี้การตกแต่งนะครับผมก็จะขอเอาไปทำเองนะครับนะก็คือไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรนั่นก็ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะทำอะไรต่อนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไป